เรือทักก็ นี่ครับ ประกบอยู่ เห็นลำเล็กๆแค่นี้แต่ว่า พละกำลังแรงม้านี่เยอะเลยนะครับ บางลำมีความแรงนี่ 3,000 ม้าถึง 5,000 ม้าเลยนะฮะ เริ่มแล้วครับเตรียมที่จะ กลับลำ เดี๋ยวเริ่มชะลอความเร็วนิดนึง ความเร็วของเรือตอนนี้เป็น0 นอตแล้ว โอ้ ลมแรงแล้วเพื่อนๆไม่รู้จะไอ้ทันฝนหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว่าฝนก็ตามมาทางด้านหลังแล้ว มืดๆ อาจจะลายตานิดนึงครับ